วันพุธที่ 5 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ดร.สมเจตน์ รอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ นายอภิชัย พลพิทักษ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร นางยุวดี สมขันตรี หัวหน้างานแผนและงบประมาณ และนางสาวปิยาพัฒน์ โมกประณีต เจ้าหน้าที่งานแผนและงบประมาณ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการบริหารความเสี่ยง ผ่านระบบการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ซูม ระหว่างวันที่ 5-6 มกราคม 2565 ณ ห้องประชุมระบบทางไกลถิ่นแสนดี โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น โดยมี ดร.ปริวัติ วรรณกลาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ ทั้งนี้เพื่อให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการบริหารความเสี่ยง สามารถวิเคราะห์และประเมินความเสี่ยง และจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงได้อย่างถูกต้อง โดยวิทยากรให้ความรู้ในทางการอบรมครั้งนี้ มีจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเสริฐ อัครปฐมพงศ์ ดร.อวิรุธ ฉัตรมาลาทอง และนายทศพร จันทมงคลเลิศ